مشرقة بالضياء.
مدينتي شارقة مشرقة بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
تزرع فيها مثلا بها معاني الإباء، أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
مشرقة بالضياء،
مدينتي فاضلة
ذو الفضل قد شادها، شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها، مشرقة بالضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
صدق الله العظيم.
ความหมายตามนัยยะแห่งพระพจนาถที่ประกาศมานั้น เป็นข้อความที่พระผู้เป็นเจ้าทรงเตือนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะเผยแผ่หลักธรรมของพระองค์ในช่วงแรกๆที่มหานครมักกะฮ์ และต้องเผชิญกับการขัดขวางการต่อต้านและพฤติการต่างๆของพวกปฏิเสธ ซึ่งยังงมงายอยู่กับการสักการะบูชาสิ่งต่างๆในลักษณะตั้งภาคีต่อพระผู้เป็นเจ้า กับมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทำทีฟังคำสั่งสอนอบรมของท่านนบีที่นำมาจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นพระพจนาถของพระผู้เป็นเจ้า แต่ไม่ได้ฟังด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจริง และไม่ได้ฟังด้วยความศรัทธา พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงเตือนท่านนบีว่า คนเหล่านั้นเสมือนถูกพระองค์ปิดหัวใจของพวกเขา เพราะเขาจะไม่มีความจริงใจต่ออิสลาม ได้ฟังคำสอนก็ไม่ยอมไตร่ตรอง เสมือนหูหนวกจนไม่ได้ยินสิ่งใด หรือแม้ว่าจะเห็นสัญญาณใดๆปรากฏขึ้น ก็จะไม่ศรัทธาอยู่นั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อคนเหล่านั้นไปพบท่านนบี ก็จะโต้เถียงท่าน และจะกล่าวหาว่า พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไม่ใช่พระพจนาถของพระผู้เป็นเจ้า แต่เป็นเสมือนนิยายเท่านั้น นอกจากนี้ คนเหล่านั้นยังจะห้ามปรามคนอื่นๆ ไม่ให้สนใจอัลกุรอาน เพราะกลัวว่าจะเกิดศรัทธาขึ้น กลุ่มคนที่มีพฤติการเช่นนี้ คิดว่าจะสามารถทำลายอิสลามและท่านนบีได้ แต่พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ผลจากการนี้จะเป็นการกระทำที่ทำลายพวกเขาเองโดยแท้ พระพจนาถของพระผู้เป็นเจ้านั้น นอกจากจะสมจริงอย่างยิ่งใหญ่แล้ว ยังเป็นข้อแนะนำสั่งสอนและตักเตือนมนุษย์ได้ทุกยุคสมัย
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง โรงเรียนบางอ้อศึกษา โรงเรียนพาณิชยการบางอ้อ มูลนิธิดำรงผล ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้ โรงแรมมุสลิมระดับสี่ดาวในย่านบางลำพู
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โดยพระนามของพระผู้เป็นเจ้า พระผู้ทรงกรุณายิ่ง พระผู้ทรงเมตตายิ่ง อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานสันติ ความปราณีและความจำเริญแก่ทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับ ธรรมนูญชีวิตได้มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ สองตอนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นสองสัปดาห์เนี่ยนะครับ ผมได้พูดคุยกับคุณอารีช้างทอง หรือคุณซอลิฮะ เกี่ยวกับชีวิตของเธอ อาชีพของเธอซึ่งเปลี่ยนจากการทำงานสถานทูต มาทำร้าน Coffee Today กับพี่ๆน้องๆ ที่ห้างบิ๊กซี ซึ่งเดิมก็คือคาฟู ในเขตหนองจอกนะครับ แล้วก็จากการรับอิสลามของเธอ ถึงได้มีนามว่าซอลิฮะห์เนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันว่า ทั้งเริ่มต้นจาก การชอบชุดของสุภาพสตรีมุสลิมที่สวยงาม ต่อมาก็ได้รับคำสอนจากมูลนิธิสันติชน ที่มีคุณสุไลมานบุญชม แล้วก็อาจารย์ บรรจงบินกาซัน เป็นผู้ดูแลและให้ความรู้ จนกระทั่งได้ดื่มดื่มน้ำซัมซัม สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เธอ ฝันอยากจะได้แล้วก็ได้ขึ้นมาจริงๆวันนี้เรามาพบกันต่อครับ ขอเชิญพบกับคุณ ซอลิฮะเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์
ครับ คุณซอลิฮะครับ หลังจากที่ได้ดื่มน้ำซัมซัมแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ ได้เข้ารับอิสลามหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะรับรับเรียบร้อยแล้ว
เข้ารับที่ไหนครับ
กับอาจารย์ประวัติและครอบครัวของอาจารย์ประวัติสักกิรีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อเข้ารับอิสลามแล้วอัลฮัมดุลิลละห์
ค่ะ
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงต่อไปครับ
เปลี่ยนเยอะมากเลยครั้งแรกคิดว่า ช่วงเวลาถือศีลอด
ครับ
เคยทดลองถือศีลอดแล้วเคยทดลองอดอาหาร
ครับ
อดไม่ได้
ครับ
สองสามชั่วโมงเองจะเป็นลม
ครับ
ทีนี้พอถึงวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสิงหาที่ของปีที่แล้วค่ะเริ่มถือเดือนบวช
ครับ ครับ
ก็ละหมาดนะคะตอนเช้าขออัลเลาะห์ว่าขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
ถ้าดิฉันมีความศรัทธาจริงๆ
ครับ
เชื่อมั่นในพระองค์จริงๆถ้าไม่ใช่ ขออย่าให้ดิฉันถือศีลอดได้
ครับ
แล้วจะต้องมีการละหมาดห้าเวลาการละหมาดเยอะมากขึ้น
ครับ ครับ
ดิฉันประสบความสำเร็จค่ะเพราะว่าอันนี้อัลเลาะห์ประทานให้
ครับ ครับ
ประทานให้จนกระทั่งครบสามสิบหกวัน
ครับ หมายความว่าได้บวชหกด้วย
ได้บวชหกด้วยชดเชยอีกหก
ครับ ครับ
ถามว่าหิวไหม
ครับ
ได้กลิ่นอาหารไหมอยากทานไหมไม่เลยค่ะ
ครับแล้วก็ทางบ้านนะครับ
ทางบ้านเริ่มแรกนี่แม่ค่ะถ้าถ้าเป็นคุณพ่อดิฉันจะไม่มีปัญหาเพราะว่าพ่อจะมีเพื่อนเป็นมุสลิมเยอะ
ครับ ครับ
จะไม่มีปัญหาแต่พอดีพ่อเสียแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็มีปัญหาทางแม่นะคะแม่ก็จะฟังคนรอบข้างมากขึ้น
ครับ
แม่จะบอกว่าห้ามคุมฮิญาบในบ้านเด็ดขาด
ครับ
ลงบ้านไปเมื่อไหร่ค่อยคุม
ครับ
กลับเข้ามาเห็นชายคาบ้านเมื่อไหร่ให้ถอดฮิญาบออก
ครับ
แล้วไม่ต้องอ่านหนังสืออ่านอะไรให้เห็นทุกอย่างเก็บให้หมด
ครับ
แต่พอช่วงจะถือศีลอด
ครับ
พี่ๆน้องๆก็ฝันว่าดิฉันคอขาด
โอ้
คอขาดไม่เห็นหัวทุกคนร้องไห้มากแม่จะชวนไปทำสังฆทาน
ครับ
ดิฉันไม่ไป ดิฉันไม่ไปทุกคนก็โกรธอีก
ครับ
พอวันที่หนึ่งเนี่ยบวช แม่แม่บอกว่าทำนองว่าอย่าอย่าอย่าบวชเลยเพราะว่าฝันไม่ดีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยบอกแม่ในหลักมุสลิมเราอันนี้คือชัยฏอน
ครับ
มาขัดขวางไม่ให้หนูบวช
ครับ
ก็เหมือนทางศาสนาของแม่นั่นแหละคนจะบวชคนจะทำความดีสิ่งชั่วร้ายก็จะเข้ามาขัดขวางคนรอบข้าง
ครับ มีมารผจญครับ
แม่ก็เลยเข้าใจ ใช่ค่ะ
ครับ
แม่ก็เลยเข้าใจ
ครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงครบสามสิบหกวันแม่ทำอาหารให้ทานตลอด
โอ้ ครับเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนทุกวันนี้แม่เปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ
แม่ชอบชุดที่ดิฉันใส่วันไหนถ้าไม่ใส่แม่จะถามว่าอ้าววันนี้ไม่แต่งชุดมุสลิมเลย
ครับ ครับ
นั่นหมายความฉันต้องใส่ชุดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ครับ
ถือเป็นเรื่องปกติถ้าไม่ใส่ก็คือผิดปกติ
ครับ ครับ แล้วคนอื่นๆล่ะครับ
โทษนะคะ คนอื่นๆก็จะพูดทำนองว่า เข้ามุสลิมเพราะผู้ชาย
อืม
ทุกคนจะมอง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 อีกแง่หนึ่ง
ครับ
จะไม่มีใครที่เข้ามุสลิมเพราะหนึ่งชอบชุด
ครับ
เพราะความศรัทธา
ครับ
จำจำจะไม่มีใครคิดตรงนั้น
ครับ
จะคิดว่าผู้ชายทั้งสิ้น
ครับ
แต่สำหรับดิฉันแล้วเนี่ยหลังจากที่ไปเรียนที่สันติชนมาเนี่ยถ้าเราเข้ามุสลิมรับศรัทธาเพราะผู้ชายเราจะไม่ได้อะไรเลย
ครับ
เราจะไม่ได้จริงๆดิฉันเลยเข้าใจคำว่า ถ้าผู้หญิงมุสลิมหรือผู้ชายมุสลิมจะแต่งงานกับคนต่างศาสนาตัวเองจะต้องให้เขามีศรัทธา
ขอบคุณมากครับที่ได้สละเวลามาร่วมรายการนี้ทั้งสามครั้งนะครับ
ด้วยความ ค่ะค่ะด้วยความยินดีค่ะ
และก็คิดว่าสิ่งที่คุณซอลิฮะพูดเนี่ยครับ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่ศรัทธาต่ออิสลามอีกเป็นจำนวนมาก ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทาน ความศรัทธาอันมั่นคงให้แก่คุณตลอดไปครับ ธรรมนูญชีวิตวันนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ครับ อีกสักครู่หนึ่งเชิญพบกับคุณอาริยามินยีในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าได้ต่อไปครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต รับรองจะติดใจ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าค่ะ เขาบอกว่าที่มาของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเกิดจากการรับประทานอาหารหรือว่าการดื่มหรือการใช้ชีวิตที่ผิดระบบในบางเรื่องนะคะ รายละเอียดตรงนี้เนี่ยตามหลักการของอิสลามแล้วเนี่ยมีอยู่ทุกขั้นทุกตอนอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ ซึ่งท่านเป็นแพทย์เฉพาะทางภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล วิทยาลัยกรุงเทพมหานคร และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับท่านค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะ กรณีคนที่เป็นดีซ่าน
ค่ะ
หรือมีโรคเกี่ยวกับดีเนี่ยค่ะ แล้วถุงน้ำดีอะนะคะ แล้วผลที่ที่ตามมามีไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเขาดื่มน้ำผึ้งอะค่ะ
คือดีซ่านเนี่ยต้องเรียนว่ามันมาจากสาเหตุมันมาจากสองเรื่อง คืออาจจะมาจากตัวโรคตับเองก็ได้หรือมาจากถุงน้ำดีก็ได้อย่างตับเนี่ยจะเป็นอวัยวะที่เป็นต่อมที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายแล้วก็อาหารทุกอย่างเนี่ยนะคะอย่างที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆมันจะดูดถูกดูดซึมไปใช้ได้ได้ทันทีนะคะมันต้องไปผ่านการกลั่นกรองที่ตับ คือตับเนี่ยจะต้องเปลี่ยนสารอาหารเนี่ยจากรูปหนึ่งให้เป็นอีกรูปหนึ่งเพื่อให้อวัยวะเนี่ยนำไปใช้
ค่ะ
นี่ถ้าตับเสียเนี่ย มันก็จะเกิดภาวะดีซ่าน หรือว่าถ้าถุงน้ำดีมีปัญหาเพราะว่าถุงน้ำดีเนี่ยมันอยู่ใต้ตับ
ค่ะ
แล้วถุงน้ำดีเองเนี่ยก็เป็นตัวที่สร้างน้ำดีออกมา
ค่ะ
น้ำดีที่ไหลออกมาจากถุงน้ำดีก็จะไหลออกมาที่ ตับนะคะแล้วก็ไหลรวมกันมามาเข้าที่ลำไส้เล็กมาช่วยในการย่อยอาหาร เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องดีซ่านเนี่ยก็จะมีปัญหาที่สองอวัยวะเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นี่คนที่เป็นโรคนี้แล้วเนี่ย การการรักษาเนี่ยต้องใช้ความหวาน
ค่ะ
นะความหวานจากไหนที่จะดีที่สุดก็คือความหวานที่มาจากน้ำตาลอ้อยก็ได้
ค่ะ
หรือจะมาจากน้ำตาลผึ้งก็น้ำตาลของน้ำผึ้งก็ได้
ค่ะ
นั่นแต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการความหวานที่มากเกินไปเนี่ยใช้ความหวานจากน้ำผึ้งเนี่ยซึ่งมันดูดซึม ได้ช้ากว่านี้ก็จะดีที่สุดนะคะ
คุณหมอคะเห็นเขาบอกว่าถ้าเบาหวานลดวูบไปเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องดื่มน้ำหวานเดี๋ยวนั้นแทน เพราะว่ามันจะซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็ว ตรงนี้เนี่ยคุณหมอมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ค่ะ คือคนที่ที่ที่ช็อกจากน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
คือน้ำตาลในเลือดเขาขาดมากเลยอาจจะสาเหตุมาจากว่าเขากินยาเบาหวานมากไปฉีดยาเบาหวานมากไปจนน้ำตาลเนี่ยลดบางคนเนี่ยน้ำตาลเกือบหมดตัวเลยนะคะเหลือแค่สิบยี่สิบเองช็อกเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าเราเปิดปากเขาให้เขาดื่มตอนนั้นได้ก็ดีแต่บางคนเนี่ยโคม่าหรือใกล้โคม่าเราไปเปิดปากเขาคงไม่ทัน เขาอาจจะสำลักหรืออันตรายได้นะคะก็ต้องรีบส่งส่งแพทย์แพทย์จะต้องฉีดยากลูโคสเข้าเส้นนะคะ เพราะว่าถ้าขาดน้ำตาลเยอะๆเนี่ยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดเนี่ยเสียหายด้วยค่ะ
เป็นอันตรายมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะมันเป็นความละเอียดอ่อนมากเลยนะคะเกี่ยวกับโรคต่างๆถ้าได้ฟังคุณหมอคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ปฏิบัติอย่างที่คุณหมอแนะนำนะคะช่วงต่อไปเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งแล้วเข้าสู่ช่วงของครัวฮาลาลอาหารอร่อยกันค่ะ ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็ยังคงอยู่กลุ่มแม่บ้านแฟนเดียวอยู่นะคะและเช่นเคยค่ะน้ำพริกเหมือนเดิมนะคะแต่น้ำพริกเนี่ยมีหลากหลายมีหลายแบบตามมาตรฐานทั่วไปหรือว่ามาตรฐานพิเศษของกลุ่มแม่บ้านตานเดียวเลยนะคะและเช่นเคยนะคะอย่างที่บอกว่าประธานชุมชนของเราก็คือฮัจยะ คอริยอเลมอเนี่ยค่ะเป็นผู้ดูแลตรงนี้แล้วก็ช่วยๆกันแบบพี่แบบน้องนะคะส่วนวันนี้ยายนายนานะคะนายนาฮัสซันก็มาเป็นผู้แนะนำตัวสินค้าค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งคือฮัจยะอามินาโตทองค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
นะคะเขาเรียกว่ารวมกันฉันพี่ฉันน้องนะคะก็ตำแหน่งก็มันเป็นหัวโขนนะคะแต่ว่าเราช่วยกันวันนี้อีกอีกตำราหนึ่งอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะรู้สึกว่าสูตรนี้เป็นสูตรสำหรับผู้สูงอายุทานสบายเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เด็กด้วยค่ะทานได้เพราะว่าสูตรนี้ไม่มีน้ำพริกไม่มีพริกผสมอยู่เลยค่ะ
เด็ก ค่ะ ค่ะ
เป็นน้ำพริก
เป็นอะไรคะ
น้ำพริกปลาหยองทรงเครื่องค่ะ
อ่าปลาหยองทรงเครื่องเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ส่วนผสมของเรานี้จะมี
ค่ะ
น้ำมะขามเปียกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำตาลทรายนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
มีปลาป่นนี่ค่ะเป็นปลาดุกค่ะ กระเทียมเจียว หอมเจียว
ตอนนี้กำลังจะเตรียมคลุกใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะอันนี้เคี่ยวน้ำมะขามเปียกน้ำตาลทราย
ก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นปลาอะไรคะ
น่าทานอะไร เป็นปลาดุกค่ะ
อ๋อเป็นปลาดุกด้วย
ปลาดุกค่ะ กระเทียมเจียวด้วยค่ะ หอมเจียว แล้วเนื้อปลาดุกนี่เราจะปั่นฟูค่ะเพื่อจะได้ฟูสวยค่ะ
ค่ะ ที่ที่ชอบมากๆก็คือเขาแห้งเขาอบแห้ง
ปลา ค่ะ
แล้วมันจะช่วยให้ดูแลสุขภาพเราได้ดีด้วยนะคะ อันนี้เป็นรู้สึกจะเป็นเนื้อมันล้วน
กิโล เนื้อปลาล้วนๆเลยค่ะประกอบด้วยเนื้อปลาล้วน
ค่ะ ทางฮัดยะ
ตัวนี้จะขายดี
ตัวนี้ขายดีอะคะ
ๆค่ะ ค่ะดี
เนี่ยทำงานตลาดด้วยค่ะการเป็นนักทำการตลาดจะรู้ทันทีว่าตัวนี้ขายดี
<laughs> ค่ะ
เอ่อลูกค้าว่ายังไงคะกะลูกค้าว่ายังไงคะ
เขาบอกอร่อย แล้วก็มีรสชาติไปทานกับข้าวเหนียว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวต้ม
ต้มอืม
อ๋อ
ทำเป็นไส้ขนมปัง
ไส้กะหรี่ปั๊บ
แยมกะหรี่ปั๊บ
ได้ค่ะและไส้ขนมเปี๊ยะก็ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วยิ่งเป็นปลาดุกนี่ยิ่งบอกว่าเป็นปลาดุก
ค่ะปลาจืด
เขาจะไปทำได้หลายหลากหลายเพราะเป็นปลาน้ำจืดแล้วปลาดุกหาได้จากไหนนะคะแถวนี้
หลากหลากหลายค่ะค่ะ ค่ะ ก็ท้องตลาดบ้างเลี้ยงไว้บ้างค่ะเลี้ยงด้วยกระชังค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ เออเดี๋ยวตรงนี้ค่ะ
พอผัดแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
นะคะ
หอม
ขายมีเป็นช่างเป็นกิโลขาย
ขายก็มีค่ะเป็นถุงก็มีแล้วก็เป็นกระปุกก็มีค่ะ
ขายทั้งส่งขายทั้งปลีก
ค่ะจำหน่ายทุกรูปแบบ
นะคะ ทุกรูปแบบก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยอย่างที่บอกว่าทานได้ทุกอย่างทุกขณะเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
อยากให้ท่านนานะคะช่วยบอกนิดนึงว่านอกจากน้ำพริกที่ทำไปให้ท่านผู้ชมดูแล้วเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนี่คือน้ำพริกปลาหยอง
ปลาหยองทรงเครื่องค่ะ
โรงเครื่องแล้วก็อันแรกก็คือน้ำพริกเอ่อ
น้ำพริกรวมมิตรค่ะตัวนี้ค่ะ
รวมมิตรรวมมิตรแล้วก็น้ำพริกอีกอันหนึ่งก็คือเป็น
อ่าปลาย่างค่ะน้ำพริกปลาย่าง
ปลาย่างแล้วมีน้ำพริกอะไรอีกครับ
แล้วก็อันนี้ตัวนี้ก็น้ำพริกเผาค่ะเผากุ้งนะเผากุ้ง
อันนี้ก็ขายดี
ขายขายดีค่ะ อันนี้เป็นพระเอกของกลุ่มเลยค่ะจะเป็นน้ำพริกปลาดุกฟูค่ะ
ทานเปล่าๆก็ได้ค่ะไม่ต้องใส่อะไรเลย
อ่า ทาน กรอบกรอบสมุนไพรด้วยเป็นสมุนไพรใบมะกรูดค่ะทอดกรอบแล้วก็ตัวน้ำพริกเองเราก็จะกรอบอร่อยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าส่วนมากจะซื้อไปต่างประเทศค่ะตัวนี้ค่ะ อาหารขบเคี้ยวค่ะเป็นถั่วสมุนไพรนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยหยี
ค่ะ กล้วยหยีนะคะท่านผู้ชมสามารถจะอุดหนุนได้เพราะไม่ต้องห่วงว่าที่นี่ทำส่วนหนึ่งก็คือเพื่อสาธารณประโยชน์ก็คือเพื่อทำบุญด้วยออกงานมัสยิด
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่
ไปงาน
คืนทุนให้สังคมค่ะ
คือสังคมนะคะก็คือมีหลากหลายชนิดให้ท่านผู้ชมได้เลือกแล้วก็เราก็สามารถจะทานได้ตามโอกาสต่างๆก็เลือกได้หมดเลยสามารถติดต่อได้ยังไงคะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็โทรโทรมาที่กลุ่มก็ศูนย์สองเก้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ
โทรศัพท์
แล้วศูนย์แปดห้าเก้าเจ็ดสี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งค่ะ
นะคะท่านผู้ชมติดต่อได้สะดวกเลยแล้วก็รับรองไม่ผิดหวังค่ะได้สดๆสั่งสดๆก็ได้นะคะ
ติดต่อได้ค่ะ สั่ง
ค่ะสำหรับต้องขอบคุณมากเลยค่ะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทน
ค่ะ ค่ะ
และเช่นเคยค่ะขอให้กิจการของทางกลุ่มแม่บ้านตานเดี่ยวเนี่ยขยายเป็นโรงงานเร็วๆจะได้เป็นที่พึ่งของพี่น้องเยอะๆหน่อยนะคะแต่ตอนนี้ก็
อืม
ค่ะนะคะทางรายการมีผลิตภัณฑ์มาฝากนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองให้ทางกลุ่มแม่บ้านไว้ทำไว้ปรุงรู้สึกจะทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ นะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะและนี่คือตัวอย่างนะคะของกลุ่มแม่บ้านที่รวมตัวกันสำหรับสตรีโดยเฉพาะมุสลิมะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกดูแลสามีถ้ามีโอกาสทำรวมตัวกันแบบนี้หน้าที่ของเราก็ไม่บกพร่องด้วยสำหรับมุสลิมนะคะเราก็มีรายได้เสริมด้วยยังไงก็สนใจติดต่อมาตามเบอร์ที่ทางอายะนายนาได้บอกนะคะสำหรับวันนี้ช่วงครัวฮาลาลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวัสสลามุอะลัยกุม
อืม ค่ะ ค่ะ วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ปลาหยองทรงเครื่องใช้ปลาอะไร ก ปลาช่อน ข ปลาดุก ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองหนึ่งชุดค่ะ
ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งของของประชาชาติของท่านนบีมูฮัมหมัดจะทำให้เครื่องดนตรีเป็นที่ฮาลาลแสดงว่าเครื่องดนตรีนั้น ไม่ฮาลาลในชีวิตที่มีความหมายดีๆแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงสมมุติ อย่างนี้เราร้องได้แต่ต้องไม่มีดนตรี
ในอินทผลัมเนี่ยมันมีสารอาหารมากมายเลย คือมันมีทั้งโปรตีน มีทั้งคาร์โบไฮเดรต มีแป้ง มีไขมัน แต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอล
คนอาจจะมาบอกว่าข้าวซอยทำไมไม่เป็นข้าวทำไมเป็นเส้น สูตรของมันมีมากมายนะคะ
ค่ะเขาเรียกเส้นบะหมี่ไข่
ใช่ค่ะ